เขียวบางกะเจ้าจริงๆเนี่ย เรามีอัตลักษณ์เป็นสวนผลไม้นานาพันธุ์ พันธุ์ในที่นี้ก็คือพรรนพันธุ์ พันธุ์ที่แปลว่าชนิดไม่ใช่พันธุที่แปลว่าเทือกเขาเหล่ากอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับ ONEP Opening นะคะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับพวกเราสองคนในตอนพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมค่ะ
ครับ ตอนนี้ครับเราก็ยังอยู่ในพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมบางกะเจ้าครับ อย่างที่เราได้นำเรียนทุกท่านไปครับ ใน อี พี ที่ผ่านมาการประกาศพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมจะช่วยในการสร้างสมดุลทั้งสามมิติครับ ทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบๆกันดีกว่านะคะ แต่ว่าใครที่มาเที่ยวที่นี่นะคะ ต้องห้ามพลาดการปั่นจักรยานเลยค่ะ
ครับผม งั้นเราไปปั่นจักรยานกันเลยนะครับแบมไปกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มีพาหนะคู่ใจแล้ว คือจักรยานคันเก่งของเราสองคน ไปกันเลยไหมคะ
ครับผม ไปกันเลยครับ
และจุดที่เราสองคนยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เรียกว่าสวนศรีนครเขื่อนขันธ์ค่ะ โดยเป็นชื่อที่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ท่านพระราชทานค่ะ มีความหมายว่าสวนสาธารณะที่เป็นสีแก่นครเขื่อนขันธ์ค่ะ โดยเป็นพื้นที่สีเขียวค่ะ สามารถมาปั่นจักรยาน มาชมนก หรือว่าจะมาพักผ่อนหย่อนใจก็ได้ค่ะ โดยมีพื้นที่นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ไร่เลยค่ะพี่หนึ่ง
ครับสำหรับท่านใดที่มาปั่นจักรยานที่นี่นะครับ ขอให้ทุกท่านปฏิบัติตามป้ายบอกทางครับ ระมัดระวังผู้ที่ปั่นจักรยานในเส้นทางที่ท่านได้ปั่นไปตามเส้นทางของอาสวนแห่งนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ชอบการดูนกนะครับ ที่นี่มีนกให้ท่านได้ดูจำนวนมากครับ หลากหลายชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นนกกระเต็นอกขาว นกแซงแซวสีเทา นกกวัก ครับผม และตอนนี้เราอยู่กับพี่ประกิตลอดเจริญครับเป็นประชาชนครับที่อยู่ในพื้นที่บางกะเจ้า โดยพี่ประกิตเนี่ยได้เติบโตมาในพื้นที่นี้ตั้งแต่เด็กเลยนะครับ สวัสดีครับพี่ประกิตครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ประกิตคะขอสอบถามค่ะว่าอัตลักษณ์ของพื้นที่สีเขียวบางกะเจ้าเนี่ยค่ะ เป็นอย่างไรคะ
คือพื้นที่สีเขียวบางกะเจ้าจริงๆเนี่ย เรามีอัตลักษณ์เป็นสวนผลไม้นานาพันธุ์ พันธุ์ในที่นี้ก็คือพรรนพันธุ์ พันธุ์ที่แปลว่าชนิดไม่ใช่พันธุที่แปลว่าเทือกเขาเหล่ากอเพราะฉะนั้นถามว่าชนิดชนิดที่นี่ผลไม้นานาพันธุ์เนี่ยก็คือต้นที่เอาผลมากินได้เนี่ยมีไม่น้อยกว่าสี่สิบชนิดเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นนานาพันธุ์แล้วมีเอกลักษณ์เป็นสวนยกร่องสวนยกร่องจะประกอบไปด้วยส่วนสำคัญสามส่วนคือส่วนแรกเลยที่เรายืนกันอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าอกร่องอกร่องคือพื้น ดินที่เอาไว้ปลูกต้นไม้ แล้วส่วนอีกส่วนหนึ่งเรียกว่าท้องร่อง
ครับ
ท้องร่องเอาไว้ทำอะไรครับไว้เก็บน้ำเพราะว่าต้นไม้ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นไม้ป่าไม้สวนต้องการน้ำที่มีคุณภาพมีโครงสร้างน้ำที่มีคุณภาพและน้ำ
อืม
ท้องร่องที่โอบล้อมอกร่องนี้จะอยู่ไม่ได้เลยถ้าไม่มีอีกอันเรียกว่าคันสวนคันสวนหรือคันถนนคันนี้จะเป็นส่วนที่เก็บน้ำกักน้ำให้ออกแล้วทำไมถึงเรียกว่าคันสวนเพราะในอดีตแม้แต่ปัจจุบันก็ยังมีเวลาเราเดินทางเนี่ยเราจะเดินไปด้วยเท้าบนคันสวนเขาถึงได้เรียกว่าคันถนนเพราะมันเป็นถนนให้คนเดินไปด้วย
อืมและทีนี้ครับอ่าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยครับมีการอนุรักษ์พื้นที่สีเขียวบางกระเจ้าตรงเนี้ยอย่างไรบ้างครับ
ก็คือจริงๆเนี่ย ถามว่า ด้วยข้อเท็จจริงว่า อนุรักษ์ยังไงคือส่วนใหญ่ของคนที่เนี่ยเขาชอบสีเขียวอยู่แล้วแต่บางครั้งเนี่ยไอการที่
ครับ
อนุรักษ์สีเขียวอย่างเดียวเนี่ยเขาอาจจะมีปัญหา ทีนี้ปัจจุบันเลยเนี่ยมันก็จะมีปัญหาว่าคนเนี่ยเขาก็อยากที่จะมาทำพื้นที่สีเขียวแต่มันมีปัญหาเรื่องน้ำเรื่องอะไรเราก็กำลังต่อสู้กันอยู่แล้วสุดท้ายพวกนี้แหละมันจะช่วยได้เยอะเลยเพราะว่าอะไรมันจะช่วยสร้างอาชีพ ทางสวนแล้วที่ผมบอกว่าตะเบือดสวนพวกนี้มันมีเยอะๆๆเข้าเนี่ยสิ่งที่ตามมาแล้วง่ายที่สุดสำหรับคนทำมาหากินคือเรื่องท่องเที่ยว
ครับผม และนี่ครับก็คืออัตลักษณ์ของพื้นที่สีเขียวบางกระเจ้ารวมถึงแนวทางการมีส่วนร่วมของประชาชนในการอนุรักษ์พื้นที่สีเขียวบางกระเจ้าแห่งนี้ครับสุดท้ายนี้ผมและน้องแบมต้องขอขอบคุณพี่ประกิตมากครับที่มาให้ข้อมูลในพื้นที่สิ่งแวดล้อมอาของบางกระเจ้าแห่งนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับ ONEP Opening ใน อี พี นี้ที่เกี่ยวข้องกับประกาศพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมก็จบเพียงแต่เท่านี้ครับ
ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามนะคะว่า ONEP Opening ในตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไร สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ